ครับ ตอนนี้
สลัดสลัด
จะขึ้นภูทอกครับ เบื้องหน้าแต่ละคน
กินปากขานั่น
ผู้วินรถก็มีพี่น้อง เฮ้ยแต่ละคน
ละมาบัดนี้
บัวกันบ่ได้ซื้อมา
เออ
มาได้ย่ามเขาบอกให้ไปหาเรื่องมันมั่วจะนอนอยู่ในรถบ่
ข้าจะนอนตี
วันว่าไปซื้อมาแล้วมาหาใช่ก็มูแต่
ครับผม สิขึ้นภูทอกเด้อครับ
ขอทำบัตรเข้าไป
มากับเรา
สารคาม
ไหนร้องเพลงชาติกับบ่จบไทยแนวไหน
ประเทศบ่ได้อุ้ยเดี๋ยวเขาเจ้ามาแล้ว ผู้นี้เป็นตาบ่มีแห้ง แล้วบ่ใส่บ่
สั่น ก็ดีๆแล้วจอยวืดไปเลย
โอ้ยก็ขออยู่ดอก
ข้าจะเรียกว่าไงนะงวกกับไม้จอยเสีย
วืดวืดได้เลย
ข้าเจ้าเวียนตา
เอาอีจอย
โอ้ย
โอ้
เป็นตากับก้อไปดีๆเด้อล่ะนะเฮียเนี่ยน่ะ
กำลังขึ้นครับ ขึ้นภูทอกครับภูทอก
บอกแล้วว่าเป็นปลาผู้ต่อเลย
โอ้ยทางคือโหดหลายแต่พี่น้องว่านี่
นี่หลังคา
เพื่อนให้ชมวิวเนาะ
คนไม่ให้ขึ้นเลยแหละเพราะว่ารถคนไม่ให้รถส่วนตัวขึ้นเลยนะจอยต้องเป็นรถที่เขาเจ้า
ว่าได้แล้ว
ต้องเป็นรถที่เขาเจ้าปักหมุดมากเลยเฉพาะนี่
รถมีหมองจอด ครับแต่ละคน
ไม่เอารถส่วนตัวขึ้นเลยเด้
หัวฟูข้างหยางเลยครับ
กรุณา
เออหมวกกรุณาเอาขึ้นแม่แดงแม่แดงแห่งวินอยู่หัน
กรุณา กรุณาด่วน
กรุณาด่วนก่อนสิถือปากอ้อย ลงไปเราลงไปซื้อเอาเราไปสกายวอล์ก บรรยากาศรอบข้าง
คนไม่มีดังดังว่าเป็นดังค่ะเพราะพี่ดังจะตายนะ
ทางขึ้น ชันจริงดิง
เพราะพี่ดังจะตายเลยนะจอย
ครับการทางขึ้น พูดครับเที่ยวถัดขึ้นบักสูงนะครับตอนนี้
20 โล
พยาตัวเล่าหลายสิให้ล่ะ
มันละ 200โลนะรู้หรอก
อย่าเป็นตัวเล่าหลาย
นี่ล่ะแม่ผู้ดาเบิกเป็นแบบนี้ล่ะแม่
โอ้ยนี่มันหน่อยเตี้ย
ใช่
ครับ
พี่เขากระโดดเลี้ยวลงไปสั้นจริง
สี่คนคนอื่นได้ เอาอีกค่ะเที่ยวเจ้าอีกขาวถึงรถก่อน
โอ้กันเด้อ
ขึ้นผู้ละ20 บาทขาลงผู้ละ100พะนะ
ยังเอา
คันผู้ใดบ่ลงมาก็ย่างเอา
บ่ได้ลงมากกับบ่ลงกับอะไร
<laughs> เออเพิ่นบ่ได้ยากครับเพิ่นว่า กำลังขึ้นครับ งามอีหลีงามอีหลีคุณหมอ กำลังเสิร์ฟเดี๋ยวครับ
เรา ไปเที่ยวนะคะ บางหน้าเลยแบบเที่ยวกันเสียถ้าเบิ่ง
คือว่าไม่
โอ้ยครับพี่ครับทางนี้กำลังงามครับคุณครับ สุดยอด
เอ้า
สวยสวยสวย
เอาไว้เดี๋ยวลงทางล่างจอย
ทานเดี๋ยว
เป็นสาเฮียเด้อ มาพาข้ามลงไปเอาเด้อ
สำหรับคนยานคนหวาดกลัวเขาบ่ให้ซอง
เอาแม่ทากระบอกขึ้นมาเด้ออีกทางเนาะ
เนี่ยทางกับที่นางขายอยู่รถเนาะ
บ่มีผู้อย่างละบาด
เขาต้องเอารถแบบว่ารถแต่งรถไปเขาเอิ้น ตั้งมือก่อนได้ไม่เหมือนกัน ก็หอดงานเรื่อง20 โมง มันว่าเนี่ยหอดดอยอยู่
บ่ทันฮอดดอยไปอีก20 โลพะนะครับ
จะว่าคนมีของน้ำอยู่กลางทางอะคือก็เราไกลว่าไกลหอดแล้วบ่หอดง่ายดอกจ้อย
นี่แหละ
หอดมันหอดแล้ว หอดแล้วนะเด้
2 กิโล
อยากตั้งแต่
ถ้าบาขาลงย่านยาก
หอดแล้วหอดแล้วว่า
โอ้ยสัมพอเพิ่นบ่ให้รถขึ้นมา
เอาก็มีคนสามคนหนึ่ง
โอ้ยบ่มีหม้องจอดรถ
แม่นเขาเจ้าว่าคน
เออเออเอามี
นี่จองจักรยานครับ
เรียบร้อยครับ
คุณหมาแม่น่ารัก
แล้ว
มีตัง
ลงครับลง
ไอ้ตังแดงอ่ะ
ไป ไหว้พระก่อนเลยจอย นั่นดิ
ฮอดแล้วครับภูทอก ทะเลหมอก นี่ครับสูงจากระดับน้ำทะเล ครับ ภูทอกเชียงคาน จุดชมวิวครับ ทิวทัศน์ อันนี้อยู่เทิงภูทอกนะครับ บรรยากาศรอบข้าง นี่ครับรถรับส่ง ฮอดแล้ว ภูทอกเชียงคาน เบิ่งแจ้งคุดคูครับ
อันนี้ได้อันนี้ทำหน้าอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็น
นี่ครับทีมงาน เลี้ยงอีหลาน
ควร ไม่แดงของนางขาที่มาค่ะ
ครับ
แดงสกายวอล์กไม่ได้ขึ้นเขาเล่าไป
แค่นี้ครับ
สารมาทางผีนะเสือ
โอ้เพิ่นอยากเข้ากล้องครับสาดไปทางนี้เนี่ยว่าซั่น
สารมาทางนี้แน่ YouTube เด้จอย
ครับผมโซ่หน่อย
เอ อ เออ
วงครับบรรยากาศข้างล่าง ครับ
เพิ่นต้องขึ้นมาแต่เช้ามาเบิ่งทะเลหมอกนะมึงสิเนาะ
อืม สวยมากมันก็บ่มีหยัง
สูงครับมื้อนี้มาสวยครับบ่มีหมอกซ้ำบ่ได้เห็นหยัง
เห็นแต่จักรยานห้างจอดอยู่
เห็นแต่จักรยานห้าง
ไปไทยจักรยาน
เสียพ่อแม่กับแขกมา
โอ้ยไปถ่ายจักรยานพ่อขุนก็ได้ดอก
ไป
แค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
จักรยานบ่อยู่ดัง